วันนี้เรามีคำตอบครับเพื่อนๆ จาก สอง คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้สูบน้ำโดยไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำไฟฟ้า ต้องขอชื่นชม เพื่อนๆ พี่ๆนายช่างทุกคน ผมได้อ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนสุดยอดมาก ทุกคนตอบบนหลักพื้นฐานที่ได้มาจากประสบการณ์หรือได้มาจากการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งวันนี้ผมแทบจะไม่ต้องเฉลยเลยก็ได้ครับ ทุกคนสุดยอดมาก ก่อนอื่นผมขอให้ทุกคนลืมภาพ สอง คลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ผมจะอธิบายบนหลักการและทฤษฎีให้ทุกคนได้เข้าใจ เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนสามารถนำไปวิเคราะห์ได้ว่าแบบไหนจริง แบบไหนได้ แบบไหนทำไม่ได้ และถ้าใครตอบถูกสามารถเม้นต์มาบอกแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ซึ่งมันมีกฎทฤษฎีอยู่แค่ข้อเดียวก็คือกฎแรงโน้มถ่วงของโลก กฎของนิวตันที่บอกว่าของเหลวจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ ทีนี้เรามาดูภาพที่หนึ่ง เราจะเห็นตามภาพเลยมีน้ำเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ท่อเนี่ยเราต่อตามรูปเลย ปลายท่อตรงนี้มีฟุตวาล์วอยู่นะครับ มีฟุตวาล์วอยู่ ปลายท่อฝั่งนี้นะครับก็จะมีวาล์วบล็อกอยู่ ด้านบนก็จะมีวาล์วแล้วก็จะมีกรวย ที่เราเห็นผ่านตาในคลิปโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเติมน้ำให้เต็มท่อท่อนี้นะครับ ที่ผมทำเส้นปรับปลาจุดๆเนี่ย ให้เต็มท่อเส้นนี้ ซึ่ง น้ำมันจะเต็มและน้ำมันไม่สามารถไหลออกเพราะตรงนี้มีฟุตวาล์วนะครับ พอเติมเต็มน้ำก็จะมาฝั่งนี้ด้วย มาฝั่งสายยางเส้นนี้ด้วยเนาะมันก็จะมาเต็มสายยางแล้วก็ปิดวาล์วตรงนี้เอาไว้ น้ำก็จะไหลออกไม่ได้ มั่นใจว่าเราเติมเต็มแล้ว โดยที่น้ำจะล้นมาตรงกรวยตรงนี้ด้านบน พอน้ำล้นตรงกรวยเราก็ทำการปิดวาล์วตัวนี้ ปิดวาล์วตัวนี้ ทีนี้หลักการพอปิดวาล์วเสร็จปั๊บเราก็เริ่มมาเปิด วาล์วทางฝั่งนี้ สังเกตว่าถ้าดูตามภาพ มันก็คือกฎ ทฤษฎีการลักน้ำนั่นเอง เพราะว่าน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ให้เราสังเกตเนาะระดับน้ำที่ผมทำเส้นประเอาไว้ให้เราสังเกต ปลายท่อสายยางเนี่ยตรงนี้ครับปลายท่อสายยางเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำตรงนี้ ดังนั้นยังไงน้ำมันก็ไหล แต่ถ้าเรา ยกสายยางขึ้นขึ้นเหนือระดับน้ำตรงนี้ตอนเส้นประเนี่ยยกสายยางขึ้น น้ำก็จะหยุดไหล เพราะว่าปลายท่อมันอยู่สูงกว่า หรือถ้าเรายกขึ้นมาแค่ระดับแค่นี้ น้ำมันก็จะไหลถึงระดับ หรือน้ำก็จะไหลถึงระดับแค่นี้ มันก็จะหยุด แต่ถ้าปลายท่อนี้อยู่ต่ำลงมาจากระดับน้ำตรงนี้ แน่นอนครับน้ำก็จะไหลหมดถัง หลักการมีแค่นี้เอง แต่จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นนะเขามีการปั๊มลมหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งพอมีการปั๊มลมอ่ะลมมันแค่ตัวช่วยในการส่งผ่านให้น้ำที่อั้นอยู่ข้างในเนี่ยพุ่งออกมาตรงปลายของท่อ และถ้าสมมติว่าถ้าปลายท่อมันอยู่แค่นี้ ผมตัดภาพนี้เนาะ ปลายท่อมันอยู่แค่นี้ น้ำก็จะพุ่งออกมาแค่ตรงนี้ น้ำที่มันพุ่งออกมา มันก็คือน้ำที่ค้างอยู่ในลำท่อนี้แหละครับ น้ำที่มันพุ่งออกมาก็น้ำที่อยู่ในลำท่อนี้ และการพุ่ง